พ่อโพสต์เรื่องโรงเรียนพี่น้องขาดูโรงเรียนที่ขอนแก่นให้กับลูก นะวางแผนชีวิตลูกจะได้อินเตอร์นะคะเขาบอกว่ารออัปเดตนั่นหมายความว่าเขาพูดคุยกันหรือยังไงอะไรนะคะแต่พาดว่าปาโท ใครจะให้ผัวเถื่อนเอาไปจ้าอยากดูจังว่าใครเนาะเป็นคนตอบนะคะคำนี้อย่าเอามาใช้นะคะมันแรงในใต้คอมเมนต์นะคะ ปะโทปะโท ออกมาประจานแม่เขาขนาดนั้นโตมาเป็น เรารู้ความเราจะไม่เรียกพ่อเลยว่าซานแคป ฟ้องเด้อผัวเถื่อนนะว่าซานเด็กโตมาเขาคงมีสมองแยกถูกนะคะ ว่าใครเริ่มต้นก่อนเนาะเพิ่งเคยได้ยินผัวเถื่อนโว้ย คักหลายอีแม่เอ๋ยยังมีต่ออีกนะคะพี่น้อง ผัวเถื่อนเอาอีกแล้วผัวเถื่อน คอมเมนต์ช่างกล้านะคะ ในหัวใจเนาะ เว้าแล้วกะ เบิดคำสิเว้านะคะ คำนี้อย่าเอามานะคะมันแรงเกินไปออกมาประจานนะคะ อย่าพูดว่ามันจะลืมทุกข์เพราะเรื่องคนอื่นจ้า เถื่อนชอบหลับหูหลับตาผิดก็ว่าตัวเองถูกกระทำตาบอดไปเถอะใครๆที่เขาขึ้นจากนรกไม่ได้นะคะโอ้โห ผัวเถื่อน อันนี้ มีรูปด้วยนะมีชื่อมีนามนะคะ แม่แม่ฮัก FC พี่น้องค่ะใครเห็นบ้าง โอ้ว้าวแล้วก็ได้เนาะอ่ะรอตามกันไปเนาะเป็นกำลังใจให้นะคะถ้าคิดถึงความรู้สึกเนาะในมุมของเราคำว่าพ่อแม่ตกลงปรงใจกันยังไงคุยกันรู้เรื่องทำเพื่อลูกอันไหนดีอันไหนควรก็คนละครึ่งหันหน้าอ่ะใครได้เข้าไปฟังคำของทนายพิพัฒน์พูดบ้างนะคะการพูดเรื่องของผู้ใหญ่บ้านโดยตรงเลยเนาะของผู้ใหญ่บ้านโดยตรงเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการเอาความชนะและไม่ได้เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะแล้วก็ไม่ให้ ไม่มีใครจะต้องชนะนะสำหรับเรื่องของเด็กๆจงฟังและไปฟังนะคะ ให้เข้าใจปองดองที่สุดเพื่อเด็ก ให้ดีที่สุดนั่นคือทางเลือกของทนายไม่ได้จะมาลุก เอาชนะเอาลูกมาเป็นกลางแล้วเพื่อที่จะเอาใจพ่อหรือเอาใจแม่ฝ่ายหนึ่ง บอกเลยการต่อสู้เรื่องนี้เกี่ยวกับลูกทนายความออกปากมาแล้วว่า เราจะเป็นกลางให้เด็กที่สุด นะคะถ้าลงตัวคุยกันรู้เรื่องและเข้าใจทำเพื่อเด็กอันนี้ก็คือข้อที่เราจะต้องมาออมชอมและเข้าหากันการขึ้นลงขึ้นศาลไม่ใช่เรื่องใหญ่ที่จะต้องมาแย่งชิงดีชิงเด่นกันทำทุกอย่างให้ดีสำหรับเด็กนะคะนั่นคือคำพูดของทนายนะไปฟังเนี่ยชอบมากเลยนะคะถ้าหัวใจคนเราไม่ว่าแม่หรือพ่อถ้าคิดถึง เราต้องอะลุ่มอล่วย เรามีพ่อที่ไม่ตายนะ ไม่ได้สูญหาย และเขาก็ไม่ได้ทอดทิ้ง เรื่องมันเกิดก็ไม่ได้เกิดขึ้นมาจากเขา แต่สิ่งที่มันบานปลายมานี่ มันก็มากมายที่เข้ามากอบโกย แต่หัวใจของเขาก็คือลูกนะคะ เรื่องนี้เขาต้องปรึกษากันพี่น้องขา อย่างบรรดาแม่แม่ FC หรือว่าทุกท่านที่มาเหวี่ยงมาวีน มาจัดมาว่าเขาเนี่ยรุนแรงขนาดนี้นะคะ เห็นทางบ้านเราเห็นทางเราไม่ไปถือไปสาปล่อยและลานนะคะ ก็เลยเอาใหญ่เลยนะคำว่าผัวเถื่อนนะคะโอ้โห เนาะใครจะให้ไปหลอก มโนไปเองนะเฮ้ยเงือดไหลแม่เอ้ยผู้ใดเห็นได้นะแชทนี้อะนะเลี้ยงหลานเด้เนี่ย <laughs> อุ้ยเบิ่งหน้าเด้เบิ่งหน้าเด้ตาเอ๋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 